โอ้ my god ผมลืมย่อจอแป๊บหนึ่งนะ คือก่อนหน้านี้ ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินแหละ ผมคิดว่าได้ยินแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปฟังเสียง test ตัวเองไป test เสียงตัวเองก่อน แป๊บหนึ่งผมต้องย่อจอ คือ โอเค เสียงมา คือมีผมได้มีมี layout stream ใช่ไหมแล้วคนบอกบ่นมันมันจอเล็ก ก็เลยแบบเป็นห่วงคนเนี้ยคือผมเป็นคนที่ดีมากๆ ผมเป็นห่วงคนดู ผมก็เลยแบบว่าแบบ อ่า ให้มันใหญ่ๆไปเลยแล้วกัน ใหญ่เบลเลอร์เบอร์เตอร์ กลัวแบบผมตั้งใจทำสไลด์นี่มากเลย ผมอยากให้ทุกคนเห็น เออสวัสดีคนที่เข้ามาในไลฟ์ครับ เดี๋ยวผมจัดในนี้ก่อนนะคือก่อนหน้านี้ผมจัดไปแล้วแต่ผมไปดู stream ของน้องในสังกัดแล้วแบบว่าแบบ ผมก็เลยทำให้จอมันใหญ่เพราะผมอยากเห็นเขาชัดๆอ่า เหนื่อยมากเลย เอาเวรกรรม เอามาสิลูก เอาก็ไม่ได้ล็อกนี่ เอาขยับไม่ได้อะ เดี๋ยวนึงนะผมเปิดแชทก่อนนะ เออ เออทำไม โอ้ย ทำไมวันนี้มีแต่อุปสรรค คือ ปึ๊บ อ่า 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 ได้ละ เมื่อวานนะแทนที่ผมแบบจะเอาเวลาไปโปรโมทว่าผม stream วันนี้ผมไป ไปนั่งคาราโอเกะ สองร้อยบาท <laughs> ก็เลยวันนี้ผมเลยไม่ได้คาดหวังว่ามีคน คนดูเท่าไหร่ <laughs> เออ เดี๋ยวผมอ่านแชทก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกว่าผมไม่ดูแชทผมยิง ผมรักทุกคนนะ อย่าเพิ่งไปนะ ผมรักทุกคนนะ เอาคนดูสองเออ ไม่มีใครรักผมเลย สวัสดีทุกคนในแชทนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เอ่อ live stream debut อีกรอบของน้องอเลนเนาะ วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เอ่ยสบายดีไหมครับ สบายดีเลยเนาะ เดี๋ยวคนก็น่าจะเริ่มเข้ามาเองแหละ โอเค มา โอเค ผมชื่อน้องอัลเลนมาจากเซรัส อืม อ่า อันนี้โอชิมะผมและนี่คือหน้าตาของผม หล่อปะ หล่อ อยู่แล้วว่าหล่อ อืม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซึ่งในชีวิตจริงก็ไม่ได้สูงเท่านั้น แต่ผมมีปมเรื่องความสูง ผมเลยใส่ เอ่อ ส่วนสูงด้วยให้ให้ดูสูงขึ้น ถึงผมจะไม่สูงก็ตาม ใช่ <laughs> อ่ะ อันนี้คือคนวาดโมเดลผม ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือน เขาเป็นคนตั้งท้องแล้วแบบคลอดผมออกมา เอ่อ คุณสรรหาเขาท้องแล้วก็แบบว่าแบบเขา ผมก็ร้องออกมา ออกมาแบบว่าแบบ อู้แม่ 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 คุณสรรหาอุ้มผมแล้วคุณอีฟก็บอกบอกว่า โอ้ย เดี๋ยวจะสอนเขาเดินเอง แล้วประมาณนี้ครับ คนนี้คือคนที่ rig โมเดลผม โมเดลน่ารักน่ารักนี้ของผม อ่ะ มาดูกันว่าโมเดลใหม่ผมทำอะไรได้บ้าง แบบนะ ลื่นปะ เนี่ยคุณรู้ว่าผมผมจ่ายไปเป็นเจ็ดร้อยบาทเพื่อเพื่อเอาแบบใช้กล้อง iPhone ของผม ผมหยิบตาขยิบตาข้างหนึ่งด้วย น่ารักจริงๆเลย ไม่มีใครคุยผมเลย สวัสดีครับ ไม่มีใครคุยกับผมเลย ชีวิตมันโหดร้าย เป็นสตรีมเมอร์ตกกระป๋อง ไปปิดเอฟเฟกต์ก่อน เปิด เนี่ยเนี่ยโมเดลผมทำหมูกระต่ายได้ แล้วก็อะไรนะ มีน้องกระต่ายข้างข้างๆผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่ คือมีคนเรียกมันว่ากระต่ายผีเพราะมันดูน่ากลัว ผมไม่คิดมันน่ากลัวตรงไหนเลย เหมือนแบบ เหมือนน้องเป็นก้อนโมจิน้อยๆน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระพริบตาพร้อมผมด้วย อะ <laughs> น่ารักไหมต้องน่ารักแล้วนะเพราะว่าคุณอีฟเป็นคนทำเขาเป็นคนที่ดีมาก ทุกคนจำไว้นะคุณอีฟเป็นคนที่ดีมาก <laughs> เนี่ยเขาเป็น rigger ที่ดีไปจ้างงานเขาได้นะ เออไปจ้างงานเขาได้ดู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  Twitter เขาเออใครไม่มีใคร rig ได้สวยขนาดนี้แล้ว บอกเลย โอ้ยเขินจังเลยเนี่ยแต่ผมเขินได้ด้วย แล้วก็ทำอะไรได้อีกอ่ะ ผมทำหน้าโรคจิตได้ แบบเหมือนพวกที่แบบว่าแบบตามสตอกคนในตอนตอนกลางคืนอยู่ในกำแพงบ้านของคุณ <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลัง stream อยู่ในกำแพงบ้านของคุณ คุณเวอร์ชายอยู่เออหรือแซนด์วิชไม่รู้ดิผมชื่อเขาเรียกลำบากเกินเออผม stream อยู่ในหลังคาบ้านเขา อืม ผมเพราะผมแบบชอบเขามากเลย <laughs> ฟังดูโรคจิตว่าแล้วผมขอโทษผมเล่นอะไรไม่รู้ <laughs> ขอโทษผมเล่น มันมันไม่ตั้งใจทำให้มันดูน่ากลัว เออนั่นแหละ ย่อย่อย่อสิลูก เออดีมากดีมาก อ่าปุ๊บต่อไป มันจะเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆคุณอย่าสนใจ อะไรมันจะเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆคุณจะได้รู้จักผมมากขึ้นเรื่องราวของน้องอันเลน ชีวิตน้องอันเลนเป็นไงบ้าง คือ เออเมื่อก่อนผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเออคนใส่หัวเสือฟ้าเนี่ยแล้วผมก็แบบว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับผมมากเขาเป็นคนที่ใจดีมากแต่ผมก็เป็นคนที่แบบว่าแบบไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่ผมเลยบอกว่าเอ้ยเนี่ย เอ้ยเนี่ยแบบแกมันก็แค่คนใช้เท่านั้นแหละให้ให้ให้ไปรถชนตายไป แล้วมันแล้วเขาแบบว่าแบบวันหนึ่งเขาดันโดนรถชนตายจริงบื้นแล้วผมอ้าวเวรกรรมมันมันตายจริงทำไงดีเพื่อนคนเดียวของฉัน แล้วทุกคนแล้วหลังจากนั้นสังคมก็เริ่มแอนตี้ผม ผมเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะผมเป็นเด็กที่ดีด้านกีฬามากๆเลยแล้วก็นั่นแหละผมกลายเป็นพวกติดโซเชียลไม่ออกจากห้องมัน เออคล้ายๆในชีวิตจริงผมอยู่อะไรแต่อย่าอย่าสนใจ <laughs> แล้วก็เลี้ยงกับอยู่กับกระต่ายน้องบันปันอืม ใช่ เอ่ม แต่วันหนึ่งผมแบบว่าแบบผมสิ้นหวังใช่ป่ะผมก็เลยแบบจะจะไปเอ่อไปไป ไปโดดสะพานผมไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาจ้องผมเนี่ย <laughs> หน้าตาแบบนี้ น่ารักปะเออแล้วผมแบบ <gasps> โอ้ my god น่ากลัวจังเลย ผมก็เลยผมก็เลยไม่สนใจอะไรผมเลยเดินไปที่สะพาน ผมก็แบบพยายามจะโดดแต่ผมก็พบขี้ขลาดเกินไปผมไม่กล้าผมกลัวความสูง อืม อะไรเหมือนไก่ วันหนึ่งผมผมผมอยู่ที่มอ ผมอยู่ที่มอผม ผมเดินไปตามซอกซอย ผมเห็นปีศาจตัวใหญ่ ผู้ชายเป็นปีศาจตัวใหญ่คนหนึ่ง เออ ผมกลัวมากเลย ผมเลยวิ่งหนี วิ่งหนีผมก็เจอเด็กผู้หญิงคนนั้นถือปืนอยู่ โอ้ my god ผมกลัวมากเลยเด็กถือปืน อืม ผมก็เลยวิ่งหนีไป หลังจากนั้นผมก็ด้วยความที่ผมมันขี้ขลาด ผมก็แบบว่าแบบเธอก็ยิงผมเข้า แล้วเธอก็พูดว่า หลับให้สบายนะ แล้วก็ลักพาตัวผม ตื่นมาอีกทีผมก็เจอคนในยูนิตผม แล้วโดนขังไว้ในห้องนะครับผม อืม เรื่องเราจะเป็นยังไง ดูสถานการณ์ต่อไปในนิยายได้เลย เราเราจะขายนิยายกันแล้ว ใช่ เออ ในเร็วๆนี้เรามันจะมีนิยายออกมา คุณต้องไปซื้อนิยายนะ นิยายมันดีจริงๆนะ จะไปซื้อนิยายใช่ไหม ใช่ ตอบมาใช่สิ ใช่ คุณจะไปซื้อนิยาย คุณต้องซื้อนิยายแหละ ดี เห็นไหม สังกัดเรามันดีมากๆ อืม <laughs> สาระน่ารู้เกี่ยวกับน้องอเลน เย้ พอมีคนในสังกัดมาดูผมไม่กล้าเลือนนะ ผมกลัวเขา เขาแบบว่าแบบ อะ ใครน่ากลัว ผมไม่น่ากลัว คนในแชทบอกผมน่ากลัว ผมไม่น่ากลัว ดูดูดูหน้าตาผม น้องอเลนไม่น่ากลัวใช่ไหม <laughs> อย่าลืม อย่าลืมกด live stream ผมด้วย ผมกดไปแล้วคุณต้องกด น้องอเลนน่ะนะ น้องอเลนเป็น เป็นเด็ก แอล จี บี ที transgender <laughs> ผมเป็น เป็นไอ้นี่เป็น เอ่อ เอ่อ ผมเป็นชายข้ามเพศ ผมไม่แบบว่าแบบ เอ่อ ถ้าอธิบายได้ง่ายนะ ผมไม่ชอบเพศกำเนิดตัวเอง ก็คือผมมาเป็น เป็นผู้ชายแต่ถ้าพูดง่ายๆ อืม แล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมเจอพวกแบบว่าแบบ ถ้าคุณแบบพวกเหยียดเพศอะไรมากมาย แล้วแบบ คือผมค่อนข้างเป็น rare species ในประเทศไทยนิดนึง เพราะส่วนใหญ่คนจะเจอแบบว่าแบบ เออ สาวประเภทสองใช่ไหม ใช่ ส่วนผมเป็นผู้ชายซึ่งเป็นสปีชีส์ที่หายากมาก แต่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจผมเท่าไหร่เนาะ อาจจะสับสนอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาผมไม่อธิบายเพราะผมกลัวว่าแบบว่าแบบ กลัวโดนดราม่าหรืออะไรสักอย่าง <laughs> ประมาณนี้ อืม แล้วถ้าคุณไม่พอใจเรื่องนั้นล่ะก็ เรื่องของคุณ <laughs> ผมไม่ได้ปิดปิดไปเกย์บนหัวคุณสักหน่อยนี่เนาะ อืม ผมจะเป็นอะไรก็เรื่องของผม อย่าอย่าทำตัวแบบว่าแบบอย่าใส่ใจเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองนะครับ อืมใช่ ถ้าคุณเหยียดเหยียดเพศผมแล้วก็ผมจะ ผมจะเอาเอาคุณไปแขวนในบน Twitter ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ผมไม่ได้เป็นเกย์บนหัวแม่คุณดิ ได้ เย้ ผมนี่น่ารักจังเลย ถ้าคุณถามว่าทำไมผมดู aggressive ขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนอะคือตอนที่ผมไลฟ์ใช่ปะมีเด็กคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ผมดูไลฟ์พี่ได้เพราะว่าผมมันเป็นคนที่แบบ พี่เป็นคนไม่พูดคำหยาบเพราะงั้นนะ ผมก็เลยดูไลฟ์พี่อะไรเงี้ยเออ ซึ่งผมก็เลยผมคิดว่าผมจะทำตัวไม่ เออผมจะทำตัวไม่น่าเคารพนับถือแล้วเพราะผมไม่อยากให้ให้เด็กคนไหนเอาพฤติกรรมผมไปเลียนแบบ <laughs> เอออะนะผมจะพูดคำหยาบเลยนะ ไอ้สามสองหนึ่งไอ้ แม่ <laughs> ขอโทษคุณอิฟ ไปผมนะ อ่ะมาดูกันว่าในสมองผมวันวันมึงผมคิดอะไรบ้าง อันนี้คือ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมเปิดนี่ก่อน นี่คือรูปเปรียบเทียบระหว่าง anatomy ผม anatomy คุณ เนี่ยคือสมองคุณมันเต็มไปด้วยรอยหยักและน่าเกลียด วันวันหนึ่งเอาแต่คิดเรื่องที่ไม่ดีไม่ดี ต้องมาดูสมองผมนี่ อืม เอ่อสมองผมเนี่ยนะแบบเรียบอย่างกับตูดไก่ ไม่คิดอะไรเลยผมคิดอะไรไม่ได้แถมยังน่ารักอีกด้วยเพราะงั้นอย่าอย่าฉลาดนะทุกคนต้องทำตัวโง่เหมือนผมเออ <laughs> ประมาณนั้น ใบเตือนกี่บาทดีอะไร <laughs> คุณจะ ผมจะพูดอะไรก็เรื่องของผมนี่ไลฟ์ผมอืม เรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรเรื่องของผมนี่ไลฟ์ผมผมจะพูดอะไรก็ได้ โอเคเนาะ โอเค สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับโอ้ยเปิดเปิดเต็มหน้าจอแล้วโอเค เออคุณพลาดอะไรไปเยอะเลยคนที่เข้ามาใหม่ มา หน้าหนึ่งอะไรนะ วันวันหนึ่งผมผมชอบอะไรใช่ไหมในหัวผมเนี่ยก็จะมีแต่ Minecraft เพราะผมรัก Minecraft มากเลย ผมชอบเล่น Minecraft และงานอดิเรกของอันหนึ่งของผมก็คือ ชอบดูคนเล่น Minecraft เพราะ Minecraft เป็นเกมที่ดีกว่า Roblox เพราะ Roblox มันไม่เหลี่ยม Minecraft มันเหลี่ยมและกราฟิกสวยกว่าตั้งสิบเท่า อืม Minecraft เป็นเกมที่ดีทุกคน ทุกคนต้องไปซื้อ Minecraft ของแท้นะ ใช่ไหมโซติน ทุกคนต้องไปซื้อ Minecraft ของแท้เนาะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะโซติน ทุกคนต้องไปซื้อ Minecraft ของแท้ <laughs> อืม ตอนคือแบบว่าแบบตอนผมนอนอะผมต้องเปิดเพลง Minecraft ฟังไปด้วย เพราะเพราะแบบว่าแบบมันจะทำให้ผมนอนหลับ ถ้าผมไม่เปิด <laughs> เพลง Minecraft เนี่ยผมผมจะนอนไม่หลับ ใช่ ประมาณนั้น อีกสไลด์หนึ่งเป็นไรเนี่ยผมกลัวมากเลย อ่า โอ้ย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 ตัวใหญ่เกิน ปุ๊บ โอ้ย แขนขาด โอ้ my god ผมชอบทำอาหารและอบขนม คือแบบว่าแบบ คือปกติบ้านอยู่บ้านผมไม่ทำอะไรใช่ไหมผมก็ทำข้าวกินอะไรเงี้ย อืมค่ะโอ้โหโซตินยังไม่ยอมเล่นของแท้เหรอโซติน โซตินไม่ยอมเล่นของแท้เหรอ <laughs> ไม่ดีนะพวก Minecraft เป็นเกมที่ดีคุณต้องเล่นของแท้ไม่งั้นผม ผมจะตามไปที่บ้านคุณ ผมจะตามล้างแค้นคุณ คุณต้องเล่นของแท้นะโซติน คุณต้องเล่นของแท้ เข้าใจไหม ดีมากโซติน ผมคิดว่าโซตินตอบอย่างนั้นใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> อะไรนะ อ่านไม่ออกอ่ะอ๋อมันเล็กมากเลย เฮ้ย อะไรสักอย่าง เอามันเดือไปแล้ว ขอบคุณสำหรับ <coughs> สิบบาท สิบบาทครับ คุณอิฟ คุณอิฟนี่เป็นคนดีจริงๆ โอเค ผมต้องไปกลับนี้ใหม่ละ ผมขอโทษที่ไม่ได้อ่านคุณอิฟอ้า มีคน มีคนมาเติมหลอดแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับ มาช้าก็ไม่เป็นไรเนาะ มันไม่มีเรื่องอะไรที่นี่เท่าไหร่ ที่เกิดขึ้นสำคัญขนาดนั้นเท่าไหร่หรือเปล่า เออ คือ เออคือแบบว่าแบบ ผมมีเรื่องจะเล่าคุณ พูดถึงเรื่องขนม คือเมื่อวานอะผมไปสยามมาใช่ปะเออ ผมไปสยามคุณอีฟไปร้องคาราโอเกะไปไปไปกินไก่ทอดที่ก็ไม่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แล้วก็นะ เออ แล้วแล้วคือก่อนที่ผมจะกลับใช่ปะคือป้าผมโทรมา อืม เออ แล้วก็แบบว่าแบบแกแกบอกว่าแบบแกแกจะมาหาผม คือแกเป็นช่างตัดผมใช่ไหม แล้วแกจะมาตัดผมให้ผม ผมก็แบบว่าแบบ โอเคได้ป้า เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาอะอยากกินเค้ก คือก่อนหน้าเนี้ยเขาซื้อ เขาไม่ได้ซื้อดิเขาเอาเตาอบให้ผมอะไรเงี้ย อืม <laughs> เอาเตาอบให้ผม แล้วเขาก็แบบว่าแบบชอบถามว่า เนี่ยจะอบเค้กไหม อบเค้กไหม ทุกครั้งที่เขาโทรมาเขาจะถามว่าอบเค้กไหม อบเค้กไหม แต่ผมอะผมไม่ชอบกินเค้ก เออ ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบกินเค้กเลยก็เลยไม่อบ ส่วนใหญ่ก็เลยจะอบคุกกี้ไปให้เพื่อนอะไรเงี้ย อืม ถามถามอาร์ตกับคุณอีฟได้ว่าอร่อยไหม ต้องอร่อยแล้วแหละ อะไรเนี่ยเราคิดถึงน้องนะเป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่าสำคัญสิครับผมคิดถึงผมก่อนนอนเลย <laughs> เย่มีคนคิดถึงผมเนี่ย อ่า พูดถึงไหนนะ อ่าผมผมไม่ชอบกินเค้ก แล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบว่าแบบเอ้ยมันหนึ่งวันก่อนหน้านี้แล้วแล้วแล้วแบบว่าแบบผมจะนอนใช่ไหมผมก็นอนไม่ได้เพราะผมต้องทำเค้กผมก็เลยรีบทำมากๆเลยทำชีสเค้กเนี่ย เออ เค็มนิดๆแต่มันมีหวานนะบราวนี่เหรอ อร่อยอ๋อปะถูผมอุตส่าห์ทำให้คุณเลยนะคุณรู้ไหมผมใส่หัวใจเข้าไปในในบราวนี่ของผมให้คุณเลย อืม แล้วผมก็เลยรีบทำมากๆคราวนี้มันเลยออกมาไม่สวย อืมพอไม่สวยป้าแกเลยแบบไม่ถูกใจเลยแบบตัดผมสะเกียนเลย เดี๋ยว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 ผมจะวาดผมให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นไงที่แกตัด เบาติดสิลูก เออ ขึ้นหรือเปล่าโอเคขึ้นอันนี้คือหน้าผม อันนี้คือหน้าตาของผม หน้าตาน้องอลิน แล้วก็ อันนี้หัวผมมันเกรียนมากเลยนะแล้วก็แบบ <laughs> มันมัน มัน มันเป็นเงี้ย โอ้ยไม่เห็นเมาส์ เอามาเลยดิ น่าเกลียดมากอะ คือสภาพผมตอนนี้ ไม่น่าทำ ไม่น่าทำไอ้นี่เลยไม่น่าให้เคยตัดเลยแกกลัวอะ พี่หล่อนะแต่พี่แปลกผมไม่ได้แปลกปะโถ เนี่ยผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอะ เศร้ามากเลย เออแล้วคราวนี้แกก็บอกแกก็ไม่ยอมกินเพราะมันไม่สวยผมก็เลยแบบไปไปจัดมันใหม่ใช่ป่ะล่ะ คือแบบมันเสียดายไงคือแบบไอ้เนี่ยกล่องนึงอะไอ้ชีสเค้กอะ ไม่ใช่ชีสเค้กดิ เอ่อครีมชีสอันนึงอะมันอันละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เออ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมใช้ไปสองอัน มันก็เลยแบบแพงมากผมเสียดายผมก็เลยแบบเอาไปจัดใหม่ใช่ไหมเออแล้วมันก็ดูน่ากินน่ากินขึ้นแล้วป้าแกก็ถึงยอมกิน แล้วแกก็ชมใหญ่เลยหลังที่ตอนแรกเขาไม่ยอมกิน <laughs> อืม นั่นแหละค่ะเรื่องเรื่องราวของผม อ่า ผมพยายามรีบพูดเพราะว่าแบบว่าแบบ เออ คือ อะไรนะ เออแม่ชายอ่ะคือเขาเขาเขาไอ้นี่เขาลืมกดยืนยัน stream ใช่ปะแล้วเขาจะมา stream ในช่องนี้เพราะว่าเขาลืมไอ้นี่เขาลืมยืนยัน stream ผมก็เลยรีบพูดเพราะว่าผมต้องไป set stream ให้เขาอีกแต่ผมไม่น่าจะรีบพูดแล้วผมผมคิดว่าผมพูดเร็วเกินไป อืม หน้าตาที่คุณเคยเห็นไหมหล่อวะ หล่อแหละ แต่รูปหน้าดีขึ้น หน้าอีทขึ้น เพราะว่า เพราะว่าผมเป็น เออหนึ่งนะอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าผมเป็นลูกคุณสรรหาไง ลูกของคุณสรรหาต้องหน้าตาดีอยู่แล้ว คุณสรรหานี่เขาวาดรูปสวยจริงเนาะ อืม อย่าลืมไปดูงานเขาด้วยล่ะ อย่าลืมไปดูงานคุณอีฟด้วยล่ะ มันดีมากเลย นั่นแหละ <laughs> คุณแวน โดนลึงกระทืบหนุ่มๆ อ่าหน้าไหนแล้วเนี่ย เค้กวะ อยู่ไหนอะ โหอ้า เอามันมันจะดูแย่กว่านี้อีกอ่ะขอบคุณสำหรับการโดเนทสิบบาทครับผม <laughs> มันมันมันเราไม่เหลือภาพลักษณ์อะไรแล้ว คุณคิดอะไรว่าเราไม่เหลือภาพลักษณ์อะไรแล้วคุณ อืม ผมพูดได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษภาษาอังกฤษว่ะ ของผมมาแบบว่าแบบ คือผมไม่ได้สำเนียงนิดหน่อยแล้วออกเสียงไม่ชัดมันก็เลยทำให้ผมมีปัญหาแล้วละด้านการพูดภาษาอังกฤษแต่ผมก็สามารถแปลอังกฤษได้เนาะ อืม เขาบอกให้ผมรักษาภาพลักษณ์แต่สไลด์ต่อไปเนี่ย ไม่น่าจะมีภาพลักษณ์เหลือแล้ว กับคนทำโมคนลิงทำทำน่ารักมากใช่ไหมใช่ไหมอือ เขานี่เป็นคนที่ดีจริงๆเลยนะ หลังไมค์ตุยแน่ๆหมายถึงใครหมายถึงหมายถึงผมเหรอ หมายถึงผมเหรอ ผมพูดผมพูดผมพูดอะไรไป เออผมขอโทษอย่าอย่าทำอ่ะอย่าอย่าอย่าทำอะไรผมเลยถ้าผมพูดอะไรผิดอย่าทำอะไรผมเลย <laughs> อืม Oh my god อืม ก็ผมมามาแบบว่าแบบ มามาแกแอมใส่ผมผมพูด พูดได้นี่เกินไปหลังจากนี้เราจะมากระซิบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กัน ทุกครั้งที่ stream เขาจะมากวนทำไมไม่รู้ นี่คือสิ่งสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนหัวผม โอนแมนยาโอย โอนแมนยาโอยคืออะไร เออก็ตามชื่อยาโอยก็ เกย์ โอนแมนก็คนแก่คนแก่เกย์คนแก่เกย์คู่แก่เกย์นะครับผม อืม ถ้ากูอยู่นี่แล้วโดนหัวหน้าชี้เลยแกโดนผมทำอะไรผิดผมยังไม่ทำอะไรผิดเลย ผมก็แค่พูดไปเรื่อยอย่าทำอะไรผมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนแบบว่าแบบผมโดนเก็บแน่แบบ เฮ้ยอะไรพูดอะไรอ่ะ ผมยังไม่ทำอะไรเลยผมแค่ทำตัวเลือนแอบไปผมด้วย อืมกี่นาทีแล้วนะ มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นเวลา อ๋อยี่สิบหกแล้ว พูดเร็วเนาะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลย ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะ stream แค่สามสิบนาทีแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเรียกว่าไงนะ เออมันมันมันคือ debut stream มันไม่ใช่เหมือนเล่นเกมเนาะมันไม่มีอะไรมาก ใช่ประมาณนั้น โอ้ยผมต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเนี่ย อ่า แล้วคุกกี้อร่อยนะหยาบหยาบรสใหม่อร่อยอร่อยอยู่แล้วแต่มันไม่ได้หยาบขนาดนั้นโอ้ผม เออผมก็แค่เอาไว้ในตู้เย็นนานเกินไปแค่นี้เอง ผมโดนด่าแน่เลยผมเปิดอะไรต่อไป เอออีกอย่างหนึ่งในหัวผมก็คือ Tumblr Sexy Man ที่แก่ เออเมื่อก่อนอะผมชอบแฟน Undertale มากๆผมตั้งเขาเป็นวอลเปเปอร์ด้วย <laughs> แล้วก็เออนั่นแหละมันมีผมตั้ง tier list ไว้ผมชอบโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่า เอ่อที่มีรูปเต็มไปหมดผมชอบไซมอนแพทริคคอร์เขาเป็นคนที่ดีมากเลยเขาเขาแบบเขา เขาไม่หล่อแต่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 ว่าแบบ <laughs> คุณก็รู้นี่เห็นว่าดูหน้าเขาสิเขา คือเขาเก็บเด็กมาเลี้ยงด้วยผมชอบคนเก็บเด็กมาเลี้ยงแล้วเขาอายุประมาณแบบเออในเรื่องก็น่าจะห้าสิบเก้าแล้วผมชอบเลย คนอายุห้าสิบเก้า อ่ะอ่ะเผลอปิดโทษ ผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นจริงๆคุณเชื่อผมผมไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น นั่นแหละมาต่อไป โอเค stream นี้สั้นหน่อยนะครับผมมันไม่ได้มีอะไรมาก ผมย้ำอีกรอบเพราะผมต้องไป set stream เนาะผมต้องไป set stream อีกคนแล้วแล้วคราวเนี้ย เออ คือตอนเริ่มไลฟ์ทุกคนนะคุณอาจจะยินเสียงผมเช่นแบบช่องของเลนหรือช่องของ ช่องของอาร์ตเนี่ยเมื่อ stream ที่แล้วเขาคุณอาจได้ยินเสียงผมตอนเริ่มไลฟ์ผมต้องไปช่วยเขา set stream นะครับ ใช่ ประมาณนั้น <laughs> ไลฟ์ต่อไป เออ ผมชอบเกย์ เอ่อคืออันนี้คือคู่ ship ที่ผม ship เออผมชอบมาดูกะจังกับโฮรุระจังมากเลยแล้วก็ทิวกับอีวาน มันมันไม่เกย์เลยนะเออมันก็แค่เพื่อนกันเออดูดปากกันท่ามกลางฝนแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นคู่ใหม่นะครับผมอย่าไปลืมด้วยมันเรื่องนี้มันดีมากๆเลย เออนั่นก็ประมาณแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะจบ stream แล้ว ตอนนี้เราผมมาโดนบังคับไว้ในขังอยู่ในห้องใต้ดิน เขาบังคับให้ผมไลฟ์เป็น VTuber ให้ทำยอดไลค์นะครับผม ใช่เนื้อเรื่อง อันนี้ไม่ใช่เนื้อเรื่อง canon นะ ผมแต่งขึ้นมาเองเมื่อกี้ <laughs> ขอโทษพอดี เออ เออหลังจากที่ผมโดนลักพาตัวเนี่ย ผมโดนบังคับไปไลฟ์เป็น VTuber แล้วผมต้องขายนิยายนะครับผม ดูดูสิดูเพื่อนๆของผมนี่อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้แหวนใจ อันนี้ผม เออถ้าแต่ผมแบบว่าแบบผมไม่ดังเขาจะไม่ปล่อยผม ช่วยผมด้วย ก็ได้เจอผมตี นั่นแหละแล้วก็นิยาย อย่าลืมซื้อนิยาย ซื้อนิยายผมด้วย ลาก่อนนะครับทุกคน เอ่อผมปิดไลน์ได้เลยใช่ไหม เออมันไม่มีอะไรมากผมติดไลน์ได้แล้วแหละ สามสิบนาที คนนี้แล้วก็ไลฟ์สามสิบนาทีเพราะผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้เจอผมใหม่ในในไลฟ์ของแวร์ชายซึ่งไลฟ์ในช่องนี้ เออเขาเขาไลฟ์ในช่องตัวเองไม่ได้เพราะงั้นก็เออนั่นแหละผมผมเปิดตัวแค่นี้แหละอันนี้ดาบผมแบบนึงนะนี่นี่ดาบผมดาบเก่าผมเออ สวยปะสวยโอเคปิดไลฟ์ bye ได้แหละได้แหละเนาะเออเออเป็นไลฟ์ที่ดีโอเคผมไม่สามารถเอาเอาเอาหน้าไปไปให้คนในสังกัดดูได้แล้วได้ โอเค bye